ที่ไปเข้าค้นตู้คอนเทนเนอร์นะคะก่อนหน้านี้ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการจำนวนทั้งหมดคือ 3,803 ตู้ เพื่อที่จะหาอาวุธสงครามเพิ่มเติมล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ยุติการตรวจค้นไปแล้วเนื่องจากว่าไม่พบว่ามีสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะโกตี๋ถือเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญนะคะที่ทางการไทยพยายามที่จะนำตัวผู้ต้องหาในคดีหมิ่นเบื้องสูง กลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยค่ะจริงๆแล้วมีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วนะคุณนลินทร์ว่าทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยพยายามที่จะประสานขอตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีกลับมาดำเนินการที่ประเทศไทยแต่ปรากฏว่าไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแม้แต่รายเดียว
ค่ะ แน่นอนว่าโกตี๋นี่คือหนึ่งในนั้นที่ประสานงานมานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเรื่องนี้นะคะรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ประกาศชัดค่ะว่าหมายมั่นปั้นมือจะต้องได้ตัวโกตี๋กลับมาดำเนินคดีให้ได้นะคะซึ่งโกตี๋เองก็ไปตั้งกลุ่มเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศลาวค่ะโดยใช้ชื่อว่าองค์กรสหพันธรัฐไทยนะคะก่อนหน้านี้ทางการไทยเนี่ยก็ได้ประสานให้อัยการสำนักคดีต่างประเทศทำเอกสารและพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานการกระทำความผิดของโกตี๋เพื่อส่งให้ทางการลาวพิจารณาด้วย
คือสาเหตุนะคะที่ครั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงมั่นใจมากเลยในพยานหลักฐานก็เป็นเพราะว่าโกตี๋ไม่ได้มีหมายจับแค่คดีหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งฐานความผิดนี้ไม่มีในประเทศลาวคือไม่ได้มีอันเดียวแต่ไปบวกกับความผิดที่เจ้าหน้าที่ได้ยึดอาวุธสงครามจำนวนมากมาจากบ้านของบุคคลที่เป็นเครือข่ายของโกตี๋ด้วยต้องทำความเข้าใจนะคะว่าไทยกับลาวมีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนร่วมกันเงื่อนไขคือต้องมีความผิดที่นั่นก็ผิดที่นี่ก็ผิดก็คือมีอาวุธสงครามเหมือนกันนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่ามาตรา 112 เนี่ยคือทางการลาวเขาไม่ได้มีฐานความผิดนี้นะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ความผิดฐานการครอบครองอาวุธสงครามซึ่งมันจะเป็นสาเหตุที่กดดันให้ทางการลาวเนี่ยต้องส่งตัวโกตี๋มาที่ประเทศไทยค่ะแต่อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมเป็นที่น่าสังเกตว่าองค์กรสหพันธรัฐไทยมีสำนักงานลับๆอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ที่ประเทศลาวตอนนี้ยังออกอากาศอยู่เลยคุณนรินทร์เขาออกอากาศผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube
ก็เป็นเขายังออกอากาศการส่งกระจายเสียง YouTube ของเขานะคะมีอยู่2ช่องด้วยกัน1ก็คือช่องแยมมี่และอีกช่องหนึ่งก็คือช่องไฟเย็นความเคลื่อนไหวสดๆร้อนๆเลยคือวันอังคารที่ 21 มีนาคมค่ะผู้หญิงที่ชื่อว่าแยมมี่ไฟเย็นนะคะคนนี้เขาเป็นโฆษกองค์กรสหพันธ์รัฐไทยจัดรายการคุณสุชาดารายการชื่อว่าเปิดโฟนโค่นเผด็จการเหมือนเดิมเลยแต่ว่าปรากฏว่ามีการแจ้งค่ะแจ้งข้อมูลบอกว่าโกตี๋หรือว่าในชื่อในวงการของเขาคือสหายหมาน้อยเนี่ยแหละค่ะโกตี๋เขาขอหยุดจัดรายการทางวิทยุออนไลน์ใต้ดินจำนวน1สัปดาห์แล้วก็ยืนยันนะคะว่าการจับอาวุธสงครามล็อตใหญ่ของรัฐบาลคสช.เป็นการจัดฉากใส่ร้ายค่ะ
ค่ะ ค่ะหลังที่โกตี๋ออกมาพูดแบบนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจัดฉากถ้าคุณผู้ชมจำกันได้วันที่มีการประชุมครม.พลเอกประวิตรได้นำคลิปในวินาทีที่บุกเข้าไปค้นรังของโกตี๋นำมาเปิดกลางที่ประชุมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่ามีการครอบครองอาวุธสงครามจริงๆหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมนี่ให้คุณผู้ชมดูคลิปนะคะวันที่บุกเข้าไปแล้วก็ไปเจอผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนแรกก็ถามนะคะว่ามีอาวุธไหมเขาปฏิเสธบอกว่าไม่มีค้นไปค้นมาเจอ
แล้วก็เปลี่ยนท่าทีไปเลยนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เจอหลักฐานซึ่งเป็นอาวุธของกลางจากนั้นค่ะตัวของโกตี๋ก็หายไปจากการจัดรายการวิทยุแต่มีข้อสังเกตจากบางฝ่ายว่าทางการลาวอาจกำลังจะถูกกดดันจากทางการรัฐบาลไทยเพราะโกตี๋ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีก่อการร้ายไปแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแหล่งข่าวในนครหลวงเวียงจันทร์นะคะเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของลาวได้ขอให้โกตี๋เดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทร์ให้ไปอยู่ต่างแขวงก่อนและคาดว่าโกตี๋จะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบเงียบๆเหมือนตอนที่เขาได้เข้าไปอยู่ที่ลาวใหม่ๆคือไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่แขวงหลวงพระบางค่ะ
เข้าไปใหม่ๆตอนนั้นขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะตอนนี้ก็คงต้องอยู่เงียบๆแล้วล่ะค่ะถ้าอยู่ไม่เงียบเดี๋ยวโดนแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ก็ต้องติดตามนะคะว่าความคืบหน้าการประสานขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งโกตี๋ถือเป็นผู้ต้องหาสำคัญทางการไทยจะสามารถทำสำเร็จหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะทางเล่าความจริงของเราก็ติดตามประเด็นนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมเรื่อยๆนะคะ